มาแกะกล่อง zeblaze Vibe 7 Pro กันนะครับ ก็กล่องก็ค่อนข้างดูดีนะครับ ในเรทราคาแค่นี้ มีสายแถมมาให้ หนึ่งเส้นแล้วก็ สายชาร์จนะครับ แล้วก็ใบ user manual ก็หมดแล้วนะครับ ตัวเรือนก็ค่อนข้างดูดีนะครับ ครับก็ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา zeblaze Vibe 7 Pro นะครับ ตัวนี้เลยครับ ก็ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นคนที่ใช้สมาร์ทวอทช์มาหลายรุ่นมาก ผมใช้มาตั้งแต่Mi Band 4 Mi Band 5 Huawei Watch GT ก็ ผมก็เลยจะค่อนข้างรู้ถึงว่าสเปคตัวไหนเหมาะกับคนแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับ ก็มาดูสเปคกันคร่าวๆก่อนนะครับ นี่เป็นกล่องนะครับที่เพิ่งแกะไป ก็ จอเป็น Ultra HD AMOLED Display นะครับ สามารถโทรออกและรับสายได้ เดี๋ยวมาดูข้างในกล่องนะครับ ก็ ของที่แถมมาให้ในกล่องก็มีสายชาร์จแบบเป็นแม่เหล็กนะครับ magnetic แล้วก็มี ใบ user manual นะครับ แล้วก็มีสายเดิม แต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนสายแต่งไปแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ นี่ครับ ผมใส่สายนี้ไปนะครับ เป็นสายผ้า ก็สเปคของตัวนี้ก็ หน้าปัด ขนาดหน้าปัดวงกลมนี้นะครับ ขนาด 56 มิลลิเมตร ก็ใครที่ข้อมือเล็กก็ต้องวัดดูดีๆนะครับ เพราะว่าผมก็ข้อมือค่อนข้างเล็กเหมือนกัน แต่ว่าผมก็ชอบนาฬิกาที่มันเรือนใหญ่แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ แบตเตอรี่ 400 มิลลิแอมป์นะครับ ถ้าใช้งานปกติจะอยู่ได้ที่ประมาณ 14 วัน แต่ถ้าเกิดคุณเปิดโหมดประหยัดพลังงานก็อาจจะอยู่ได้มากสุด 30 วันนะครับ แต่ว่า 30 วันนี้อันนี้ผมยังไม่แน่ใจทีว่ามันจริงหรือเปล่า นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้งานเปิดอัตราการเต้นของหัวใจตลอดเวลาเปิด Always on Display ไว้มันก็อาจจะไม่ถึง 14 วันนะครับ มันก็คือมันแล้วแต่การใช้งานคร่าวๆก็ผมว่าก็น่าได้ประมาณ 10 กว่าวันนั่นแหละ ตอนนี้ผมใช้มาแค่ 4-5 วันนะครับ แบตผมยังไม่ได้ชาร์จเลยด้วยซ้ำแบตเหลือเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างอึดนะถ้าเทียบกับสมาร์ทวอทช์ที่ผมเคยใช้มา ก็ตัวนี้สามารถรับการแจ้งเตือนได้ ตอนแรกที่ผมสั่งไปผมไม่คิดว่ามันจะ สามารถแจ้งเตือนเป็นภาษาไทยได้ เพราะว่าผมเคยใช้สมาร์ทวอทช์รุ่นอื่นมา ถ้าเป็นสมาร์ทวอทช์รุ่นอื่นถ้ารุ่นไหนที่รองรับภาษาไทยได้ก็มีโอกาสที่มันจะเป็นภาษาไทยที่แบบ ไม่ฟอนต์แบบแปลกๆครับ ฟอนต์มันจะไม่สวย แต่ตัวนี้สามารถรองรับภาษาไทยได้ปกติเลย ก็คือฟอนต์อ่านได้ ก็คือฟอนต์ก็ค่อนข้างสวยด้วย ถ้าเป็นรุ่นบางรุ่นที่แบบไม่ค่อยยี่ห้อดีๆอ่ะ บางทีมันจะเป็นตัวลูกน้ำนะครับ แล้วก็อ่านยากลำบาก แต่ตัวนี้รองรับภาษาไทยได้ปกติ ตอนที่ผมได้มาผมก็ไม่คิดว่ามันจะรองรับภาษาไทยได้แบบนี้ แล้วก็สามารถรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ สามารถกดโทรเข้าโทรออกได้ สามารถพิมพ์เบอร์ได้เลยนะครับ ผมลองทดลองดูแล้วก็คือสามารถโทรเข้าโทรออกได้ พอเรากดโทรในนี้สมมุติเรากดโทรไปมันก็จะไปเด้งในโทรศัพท์เรา แล้วก็สามารถคุยโทรศัพท์ผ่านตัวนาฬิกาได้เลยนะครับพอผมตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะคุยผ่านนาฬิกาได้เลย มันจะมีไมค์อยู่ข้างหลังนะครับ ก็ผมก็ลอง test ดูแล้วก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ดีเลยนะครับ ไมค์อาจจะไม่ได้ดีเท่าไมค์โทรศัพท์แต่มันก็พอใช้ได้ ก็ถ้าใครอยากให้ผม มา test ไมค์คุยโทรศัพท์กลางแจ้งที่มีเสียงรบกวนเยอะๆก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำให้ แล้วก็ มีโหมดออกกำลังกาย โหมดออกกำลังกายนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับสำหรับ smartwatch มีนับรอบเดือนก็เหมือนของ Xiaomi ของผู้หญิงนะครับ แล้วก็มีการควบคุมเพลงได้ มีค่าออกซิเจนในเลือด แล้วก็ตอบข้อความเสียงได้ ตอบข้อความเสียงนี่เป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะ เพราะผมเคยใช้ smartwatch มาหลายรุ่นแล้ว ผมไม่เคยเจอรุ่นไหนที่มันสามารถสั่งงาน Siri ได้เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลย เนี่ยเรากด Tap to Voice แล้วก็มันจะเด้ง Google Assistant นะครับ ถ้าเป็น Android ก็คือเราสามารถสั่งผ่านตัวนาฬิกาได้เลย ถ้าเราไม่ได้พกโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ มาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ หน้าจอแสดงผล ความสว่างได้ถึง 1,000 นิต หน้าจอ เป็นจอ Gorilla Glass นะครับ จอ Gorilla Glass ก็เป็นจอที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มันจะอยู่ในพวก ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในโทรศัพท์นะครับ เพราะจอพวกนี้มันค่อนข้างที่จะแตกยาก จอภาพ AMOLED อันนี้รู้แล้ว ขนาด หน้าปัด ขนาดจอนะครับ 1.43 นิ้ว ความกว้าง 56 ก็คือความกว้างก็คือแนวแบบทะแยงแบบนี้นะครับ น้ำหนัก ความละเอียดของพิกเซลนะครับ 456 ก็คือถือว่าเป็นนาฬิกาที่จอสวยมากนะครับ ก็คือจอละเอียดมาก ผมลองดูบางรุ่นรุ่นก่อนๆ พวก Amazfit T-Rex อะไร Mibro Watch GS ที่เพิ่งออกมา ก็ความละเอียดประมาณ 300 กว่านะครับ ตอนนี้ 466 ก็คือค่อนข้างสเปคดีมาก จอสวยนะครับ วัสดุตัวเครื่องตรงนี้นะครับ เป็น zinc alloy นะครับ ก็คือเป็น ค่อนข้างแข็งแรงมากอะ แข็งแรงมากนะครับ ปุ่มตรงนี้ก็เป็น zinc alloy น่าจะเป็น zinc alloy เหมือนกัน ก็คือตัวเรืองแข็งแรงมากเลยนะครับ นี่ข้างหลังนะครับ มีเซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์วัดหัวใจแบบ optical นะครับ การนับก้าวติดตามการนอน คำนวณแคลอรี่ระยะเดินทาง อันนี้ก็เป็นปกตินะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มี GPS ในตัวนะครับ ใครที่อยากต้องการเอาไปเป็นสายวิ่งสายออกกำลังกายก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เน้นเรื่องนั้นอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้ ผ่านการทดสอบทางการทหารมาด้วยนะครับ ก็คือถือว่าค่อนข้างทนมากเลยเหมือน Amazfit T-Rex T-Rex ตัวนั้นก็ผ่านการทดสอบทางการทหารมาก็คือทนในระดับหนึ่งนะครับ แต่ตัวนั้นมันแบบไม่ใช่ซิงค์อลลอยไม่ใช่โลหะนะครับ มันเป็นเหมือนเป็นพลาสติกแข็งๆเฉยๆเพราะว่าเพื่อนผมใช้อยู่ ดูสภาพอากาศค้นหามือถือบลูทูธ 5.1 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันนะครับ ตอนนี้ผมเปิด Always On Display ไว้อยู่นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราขยับข้อมือแบบนี้มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างเสถียรในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมต้องบอกก่อนนะครับ สมาร์ทวอทช์รุ่นนี้มันแบบไม่ได้ลื่นเหมือนพวกรุ่นแพงๆ รุ่น ราคาที่ประมาณ 3-4 พันนะครับ แต่มันก็พอใช้ได้ เมนูก็ค่อนข้างสวยนะครับ สามารถปรับเมนูได้ ก็อันนี้เป็นสมาร์ทวอทช์ปกติทั่วๆไปเลย จับเวลาค้นหาโทรศัพท์ มันเจ๋งตรงโทรเข้าโทรออกได้นี่แหละที่ต่างจากรุ่นอื่นนะครับ แล้วก็มาดูเลื่อนทางนี้ครับ ตรงนี้เป็นการนับก้าวเดินนะครับ ระยะทางที่เราเดินไปวันนี้ อันนี้เป็นชั่วโมงการนอนหลับนะครับ ชั่วโมงการนอนหลับสามารถนับได้เฉพาะตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าผมเคยนอนกลางวันมันก็จะไม่นับให้นะครับ อัตราการเต้นของหัวใจก็เบสิกทั่วๆไปนะครับ สภาพอากาศ สั่งงานเพลง อันนี้เป็นโหมดออกกำลังกายนะครับ โหมดออกกำลังกายที่ผมดูอ่ะ ถ้าดูใน นาฬิกามันจะมีไม่เยอะมากนะครับ มีไม่เยอะมากก็แค่10กว่าอัน แต่ถ้าไปปรับในแอปอ่ะ มันจะมีเยอะมากเป็นร้อยเลยนะครับ แบบมีกีฬาแปลกๆ เทนนิส แบบกีฬาที่แบบสมาร์ทวอทช์ส่วนใหญ่ไม่จำเป็นก็มีนะครับ แล้วก็มาดูเลื่อนข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นการแจ้งเตือนทั่วๆไปนะครับ รองรับภาษาไทยได้เต็มรูปแบบ อ่านได้ง่ายมากเลยนะครับ ข้างบนนะครับก็จะมีปรับความสว่าง การตั้งค่าก็ ปรับแบตเตอรี่ ปรับอัตราการสั่น มีภาษา set time ได้ แต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่จำเป็นต้องเซต ถ้าเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มันก็จะเซตให้เองนะครับ เมนูอ่ะ มี 2-3 แบบนะครับ ลองดูแบบนี้ แบบนี้ก็ทรงทั่วๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกแบบหนึ่ง แบบนี้ก็จะเป็นแนวนอนนะครับ ก็ ค่อนข้างสวยอยู่ ก็ อันนี้เป็นค้นหาโทรศัพท์นะครับ ถ้าเรากดปุ่มนี้มันจะโทรศัพท์จะดัง อันนี้ก็เป็นเหมือนซอฟต์แวร์นะครับ เวอร์ชันบลูทูธไฟฉายก็ถือว่า ถ้าแบบพูดตรงๆเลยก็คือมันแบบ เบามากเลยนะครับ แต่ว่ามันก็พอใช้ได้แหละ เพราะว่ายังไงมันก็เป็นแค่นาฬิกา มีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับ แล้วก็อันนี้สามารถปรับได้ว่าจะให้เราคุยสาย call audio ในโทรศัพท์ หรือว่าในนาฬิกาเรือนนี้ Media Audio ก็คือเสียงจากโทรศัพท์เราจะมาดังในนี้นะครับ แต่ว่าผมลอง test แล้วเสียงมันก็ ลำโพงทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้เสียงดีเท่าโทรศัพท์เลย แล้วก็มาดูอย่างอื่นอีก อันนี้ปรับโหมดกลางคืนนะครับ โหมดกลางคืนนี้ก็คือมันจะไม่แจ้งเตือน ไม่สั่น ไม่กระพริบขึ้นมานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ตัวนี้ถ้าเปิดโหมดประหยัดพลังงานไว้แล้วไม่ได้ปิด แล้วไม่ได้เปิด Always on Display เขาบอกว่ามันอยู่ได้ถึง 30 วันเลยนะครับ แต่ผมต้องทดสอบก่อน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันถึงไหม ก็ตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาสรุปกันนะครับ ก็ ถ้าสำหรับคุณที่ต้องการหา smartwatch ที่หน้าจอสวยๆ อยากได้ watch face สวยๆ ก็ค่อนข้างเหมาะนะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นสายออกกำลังกายตัวนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่า มันไม่มี GPS ในตัว ต่อให้ผ่านทางการทดสอบทางการทหารมา แต่มันไม่มี GPS ในตัว เราก็อาจจะออกกำลังกายได้ไม่ดีนะครับ ไม่ตรง GPS มันอาจจะไม่เสถียรเท่า โทรศัพท์ ก็มาสรุปกันเลยนะครับ ก็ smartwatch ตัวเนี้ยเป็น smartwatch ที่ค่อนข้างคุ้มราคามากใน rate ราคาไม่เกิน 1,500 ก็คือ smartwatch ตัวเนี้ยราคาประมาณ 1,400 1,500 แต่ว่าผมได้มาในราคา 1,200 ด้วยซ้ำถูกมากได้มาตอนช่วงลดราคาใน Shopee นะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้ใต้ description นะครับ ถ้าใครอยากได้ smartwatch ใน rate ราคาไม่เกิน 2-3 พันอ่ะ ตัวนี้สู้ได้สบายเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้ smartwatch มาหลายรุ่น สเปคมันสู้กับตัวละ 3-4 พันยังได้เลยนะครับ สู้กับ Amazfit แต่ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันแบบซอฟต์แวร์มันอ่ะไม่ได้เสถียร การตอบสนองหน้าจอไม่ได้เสถียรเท่าพวกยี่ห้อดังๆนะครับ แต่ก็ใช้ได้อะใน rate ราคานี้ ก็คือเป็น smartwatch ที่ค่อนข้างคุ้มมากใน rate ราคา 2,000 ก็คือ ถ้าง่ายๆเลยนะ ย้อนไปเมื่อปี 2 ปีที่แล้วอ่ะ มันไม่มีทางเลยที่คุณจะหา smartwatch ในราคาไม่เกิน 2-3 พันที่ได้จอ AMOLED Display แล้วก็จอใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็แบตเตอรี่อึดขนาดนี้นะครับ เพราะ Huawei Watch GT ก็มีแค่ Huawei Watch GT ที่ทำที่อยู่ในยุคประมาณปี 2 ปีที่แล้ว ราคา 3,000 4,000 นะครับ ตัวนั้นก็แบตอยู่ได้ประมาณ 14 วันจอ AMOLED นะครับ ก็สรุปคร่าวๆเลย เป็นสมาร์ทวอทช์ที่ค่อนข้างคุ้มราคานะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันไม่มีตัวแทนจำหน่ายในไทยนะครับ ก็คือต้องสั่ง zeblaze X zeblaze Official มาเข้ามานะครับ แต่ว่าต้องรอของประมาณ 7 วัน ถ้าใครที่รอได้ก็ คุ้มนะครับตัวนี้ อย่างแรกที่ผมพีคเลยก็คือมันรองรับภาษาไทยนี่แหละ แล้วไมค์โทรเข้าโทรออกก็ใช้ได้แบบ มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าโทรศัพท์แต่ก็ใช้ได้สบายอะครับ ก็คือเป็นสมาร์ทวอทช์คุ้มที่สุดแล้วที่ผมเคยซื้อมาเผลอๆอาจจะคุ้มที่สุดเลยในปีนี้นะครับ ก็ถ้าใครสงสัยอะไรหรืออยากให้ผมทดสอบอะไรก็ ให้เม้นไว้นะครับ ผมอาจจะทำให้ที่ผมคิดไว้ก็คือจะมาทดสอบไมค์กลางแจ้งนะครับ ว่ามันจะคุยโทรศัพท์รู้เรื่องไหมใช้งานได้ปกติไหม แล้วก็สายนะครับ ใครที่อยากจะอัปเกรดสายนะครับ ตัวนี้ใช้สายนาฬิกาแบบปลดไวนะครับ สายนาฬิกาแบบปลดไว ขนาด 22 มิลนะครับ ก็คือใช้กับสายทั่วๆไปได้เลย ไม่จำเป็นต้องเป็นสายตรงรุ่นเหมือนการมินอะไรแบบนี้นะครับ ก็นี่ผมเพิ่งสั่งสายมา อันนี้เป็นสายเดิมที่แถมมาให้กับตัวเครื่อง 2 อันนี้ 3 อันนี้ผมซื้อแยกมานะครับ แล้วก็ฟิล์มนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดฟิล์มที ฟิล์มตัวนี้ใช้ขนาดฟิล์มอยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 37 มิลนะครับ ถ้าใครซื้อก็ลองวัดดูดีๆนะครับ ก็ สรุปคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ